สบายดีพี่น้องหมดสุขูสุคน สบายดีพี่น้องหมดสุขูสุคน มาเบิ่งเด็กๆลิ้นเด้อพี่น้องนางใบบุญแห่นตอนนมแต่เช้าพี่น้อง ฮะอ้ายเต้นไอ้โมก็ออกมาเลยเด้อพี่น้องพ่อกับแม่เพิ่นมาแต่ทำงาน เอาออกมาแล้วบัดนี้ มาอยู่นำกันหาพ่อเลยพี่น้องเด้น้องพ่อแล้วใบบุญพ่อแล้วใบบุญพ่อแล้วอ่ะพ่อลูกพ่อลูกพ่อพ่อ สองพี่น้อง อ้าวอ้ายกับพ่อเป็นหมดละเต้นยึกยึกยึกเออยึกยึกเออ นั่น เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก ลิ้นโทรศัพท์ให้น้องพ่อเปิดเปิดเพลงให้น้องคุณพ่อนั่นนะ ให้นางใบบุญพ่อเมื่อแวะแปลงแสงอยู่ทางกินอยากกินนมแน่อยากพ่อแน่ ห่าน ห่านเอ้าเอ้า อ่ะ อ่ะเปิดเพลงหมดละเปิดเพลงให้ใบบุญพ่อหมดละฮะ ฮะ บ่อ้ายบ่วนน้ำเต้านมเลยน้องอ้ายเนาตื่นมาเนาะ มีแต่น้องละวนน่ะดิเต้นแล้วเต้น ลูกมาเต้นนี่นะ
สบายดีป้าลุง
ฮะแบง
สบายดีป้าลุง
ลิ้นน้ำน้อง เอ้า เอ้า ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่ นี่ อาบน้ำให้เพิ่นแต่เช้าพี่น้องลุกมาเลยถ่าย จีดอาบน้ำนงเครื่องหายแดดส่องเนาะ
แล้วเจ้านอนแล้วใจ
กระดึบกระดึบ แดดส่องยามเช้าๆเด้อพี่น้องฮะฮะเด้ กระดึบกระดึบ อยากได้โทรศัพท์ยายญาตินะญาติเขาแล้วมัน แน่อาโชคชัยก็อาบน้ำแล้วเด้อป้าลุงเอ้ยโชคชัยก็อาบน้ำแล้วเด้อ ป้อนข้าวด้วยมาจีดป้อนข้าวมื้อนี้วันแรกพี่น้องเอ้ยจ้า เฮ็ดข้าวให้เพิ่นกินสามบ่วงซื้อข้าว เล็กตาซอย ซื้อข้าวซิลิแลกพี่น้อง ให้กินลองเบิ่งเอาให้กินวันแรกหมดสามบ่วงพี่น้อง นมบ่ต้องเลย สินอนแล้วสิหลับแล้ว ที่รับแล้วอาบน้ำนงเครื่องให้แล้วสิรับแล้วสิเอานอนแล้วจ้า เดี๋ยวพี่น้อง มี เอฟ ซี ถามว่าแม่จีดว่า รีวิวอ่ะ ต้นหอมที่ปลูกใส่ปลูกใส่กกล้วยให้เบิ่งแน่ รีวิวให้เบิ่งหน่อยเด้อจ้าเด้ออกประมาณนี้พี่น้อง เพราะว่า ต้นแม่จีดใส่ทำอิฐตัดส่วนตัดอันบนบนปลายมันน้อย มาเลยนานปรุงแล้วมาตัดใหม่อีกเลยพี่น้องกำลังจูม ตัวที่ตัดเลิกแล้วปรุงเล่นดิ ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ต้นผักบัว จีดเห็ดนั่นเด้แตกกำลังแตกหน่อ กำลังแตกหน่อแตกจูมเด้อพี่น้องเด้อเด้ เด้ตัวยาวก็ยาวแล้วเด้ เห็นผลกับบ่หลายก็สิปรากฏว่าก็สิออก หมดคู่อันอยู่ดอกแต่ว่าบ่ทันได้ออกหมด ได้ประมาณ ได้บ่ทิศหนึ่งทิศปลายนี่ กกหอม ปลูกแบบ ประหยัด บ่ได้ใส่น้ำหดเด้อเกิดเองเลยพี่น้องเอ้ย ต้นน่ะเกิดยาวงามกว่าหมูหลายกว่าหมูพูนทางผู้ก็ สนพุ่นนะพี่น้อง กกกล้วย กกกล้วยปลูกต้นหอมหัวแดงเลยจ้า ใบบุญ ใบบุญเอ้ยเด็กไอ้น้องเพิ่นลิ้นพ้อยและอ้ายนะมามาเมียนปัดเฮือนมาปัดเฮือนเด้อเออแม่เฮาเมียนเด้อล่ะเด้อ ใบบุญเฮ็ดหยังหาลิ้นหยังหาลูกฮะ ลิ้นหยังนั่น ฮะเก็บนั่นออกเก็บนี่ออกเป็นหมดดีดี นั่นดีน้องกะ เงาเงายังบ่นอนอยู่ อ่าน ล่าพอนไว้ล่ะไว้ตึงตึงตึงจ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 ึงอ่ะตึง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 อ่ะตึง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 อ่ะตึงตึงตึงอ่ะพอนอ้ายพอนตึงจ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 ึงอ้าวอ้ายเนี่ยโม โมเพราะเพิ่นกาสิไปเฮ็ดเวียกมื้อนี้แหละพี่น้องเอ้ยท่ารถมาหับเอาเด้อ สิไปหางานแล้วหาเงินแล้วบ่อยู่แล้วพอเพิ่นก็ ถ้าให้รถเขามาหับเอา พอนางใบบุญ เตรียมไปเฮ็ดงานแล้วเด้อจ้า จึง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 อ้ำอ้าจึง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 เด้ อากันลิ้นแล้วบัดนี้สองไอ้น้องลิ้นน้ำกันได้หมู่ลิ้นแล้วนางใบบุญกับพี่น้องเอ้ย ลิ้นน้ำอ้ายลิ้นกับอ้ายผมไปแล้วผมไปแล้วฮะฮะฮะ หมู่ลิ้นแล้วเด้อจ้า อาโถยโถยอ่ะเฉยเฉยอันนี้ก็ยังหัวนอนเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็อยากลุกแล้วไปลุกไป มาแม่เอาลุกมา มาลุกมา ลุกมาไข่มุกเอาน้องลุกมา เอาน้องแฮ่ ลุกมาแล้วโชคชัย ให้โชคชัย อุ้มน้อง นี่ ล่าเอ้ยดีใจบ่ค่ะเอาลูกแต่อู่ดีใจเลยพี่น้องเอ้ย ที่นี่ก็แล้วอยู่ทางนอกถ่ายเด็กๆแล้วก็มาถ่ายอยู่ครัวเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ สิมาเฮ็ดกิน แกงหน่อไม้จ้าอันนี้ก็เครื่องประกอบวัตถุดิบของเราก็มีหมักบวบ มีเห็ด เห็ดอาจจะห้องเห็ดหยังเขาปลูกเอานะพี่น้อง ถ้าว่าเก็บธรรมชาติแล้วแม่จีนห้องเห็ดตีนแหดเลยนะ อันนี้เขาจะปลูกใส่กระจก แบบปลูกเห็ดนางฟ้า แล้วก็นี่ก็ผักขะแยงบ้านเฮากระดูกหมูพี่น้องส่วนประกอบ ของการปรุงแต่งแกงหน่อไม้วันนี้จ้า สีมือลูกชาย
เขาเฮ็ดกะคัก
อันนี้ก็คือหม้อแกงหน่อไม้เฮาพี่น้องใส่ข้าวเบื่อใส่น้ำยานางลงแล้วเด้อยังบ่ได้เอาเห็ดเอาหยังลง ยังบ่ได้เอาหยังลงให้หม้อพดซะก่อนเพิ่นว่า นี่หม้อแกงหน่อไม้เฮาเนาะ ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอาใส่เห็ดเพียงพื้นนี่มันควัน เด้
ผมมาหม้อโคตรก่อนบ่
เอาอะไรบ่พาลงเอาเห็ด ลง
เห็ดบางบวบเนาะแนมนานสุก
เอาหมักบวบลงอือเห็ดหมักบวบลงก่อน อัน เนื้อหั่นหม้อพดจึงค่อยเอาลง ประมาณนี้
ผักเหมือนขะแยะ
ผักขะแยงได้ขอยบ่ได้ซื้อผักขะแยงขอยบ่มักผักขะแยง
บอกว่าเบิ่งคือผักขะแยะวะ
ขะแยง ประมาณนี้พี่น้อง ต้องขลุ่นดู
เขาใส่แต่เกลือได้อะไรในหม้อ
ขลุ่นดูดูเพราะว่าย่านอัน ย่านเขาเบื่อกล้ามหม้อพี่น้อง เขาต้องขลุ่น
ใส่แต่เกลือได้ทีนะ
เออผงนัวเด้สะ
บ่เห็น
รู้นะใส่เกลือหลายจะบอกไม่ได้ใส่หลายมันนัวนัวเลยปลาแดกอันนี้คอยซื้อมาแบบ
คอยซิมเอาเดี๋ยวคอยใส่มันตวงหนึ่ง
ซื้อมาตำมานั่นอ่ะ ซื้อมาตำหมหงตำข้าวปุ้นตอนน่ะมาโหลดมาใส่น้ำกันเลย มันบ่อยากปลุกไปได้ปลาแดกอันนี้มันนัว
หอมเนาะ เฮ็ดเจียว
อ่าโลหนึ่งห้าสิบพันผู้อ้าย
ปลาแดกนี่นะ
เออมันไปถึกเลย
แพง
ปลาแดกตำนี่ บ่คือได้ปลาแดกกัน ธรรมดาปลาแดกธรรมดาเฮานี่มันโลนึงโลนึงสามสิบ โลนึงสามสิบ ต้องปลาแดกใส่เด้อบัดนี้พี่น้อง เมื่อกี้ก็มาเป็นมือกล้องจับกล้อง บ่มีขากล้องพี่น้องถ่ายคลิปก็ลำบาก เอาหลายมีแต่แนวบ่มี เปลือง
พอเนาะ
อืม อันนี้ก็ไม่เหลือ ต้มหลายเพื่อพี่น้อง ตักเอาเมื่อให้เล็กน้อยกินนะ
หน่อไม้ถุงนี่แหละ
อืมไม่ถุง ตอนนี้เอามาหมูเอาหมูลงเอามาหมูเอาหมูมาลงพี่น้อง เอาปิ้งควมนะโสเอา
ยองเซเตอร์
<laughs>
เดี๋ยวมันสีข้าวเขาหน่อย บ่ต้องคนมันให้มันเดือดก่อน
น้ำไม้ทงเฮากะอยากมดแล้วเด้อพี่น้องเพราะว่าแกง กินดุอยู่ สองสี่หก ยังหน่อไม้แปดเก้าถุง เก้าถุง ถึงหมดแล้ว พอดีหอนยามผลพี่น้องก็ได้หามากินใหม่ตอนนี้ก็หม้อพดเลยพี่น้องเอ้ย เฮาก็มาคนเนาะ หม้อพดแล้ว นี่จ้ะ เอาลูกโดดลงไป หยิกลง ลูกโดดเฮา หยิกลง หมวกกระพดแล้วบอกแบกบอกแบกบอกแบกพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องพดบอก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 แล้วพักกระแยงลงบัดนี้ถือว่าเซ็ตแกงหน่อไม้เฮาแซ่บแซ่บคน แซ่บแซ่บเลย เออหยิกหยิกหยิกลง
ปรุงแล้วเนาะมันจึงหอม
ลงเลย อืม แกงหน่อไม้ก็สุกแล้วแล้วแล้วยังไม่ทันได้กินพี่น้อง อาใบบุญเด้อ เป่าหมกหวีดพี่น้องเอ้ยนางใบบุญ อ้าวเพ่ยนี่เพ่ยนี่เพ่ยนี่ อันเดเป่าหมกหวีด วีดวีดเห็นแต่หัวทางหลังพี่น้อง คลิปนี้มาฮอนในลาไปก่อนพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าเด้อขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เด้อจ้าลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย